แม่พากำไลทองมาตรวจสุขภาพเตรียมทำหมันนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะตรวจดูก่อนค่ะว่าน้องจะทำหมันได้ไหม เดี๋ยวเช็คสุขภาพก่อนนะลูกนะ กลัวค่ะกลัวตื่นเต้น หูกระดิกเลย ไม่ต้องกลัวนะลูกนะแม่พาแม่พากำไลทองมาโรงพยาบาลแล้วนะคะ พากำไลทองมาทำหมันค่ะ วันนี้กำไลทองน้องต้องทำหมันแล้วค่ะ งดน้ำงดอาหารมาแล้ว ตั้งแต่ออกจากบ้านมาร้องใหญ่เลยใช่ไหมลูก หืม แม่ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองกำไลทองปลอดภัยแข็งแรงนะลูกนะ ขอให้หนูปลอดภัยแข็งแรงกลับมาอยู่กับลูกน้อยของหนูอีกนะลูกนะ ต้องไม่เป็นอะไรนะลูกนะ แข็งแรงแข็งแรง เออ ขอให้คนเก่งของแม่แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ เออ กำไลทองแข็งแรงนะลูก คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองหนูด้วยนะคะ อ่า คนเก่งของแม่ หนูสู้อยู่แล้วนะลูกนะ หนูสู้อยู่แล้ว หนูต้องแข็งแรง หนูต้องแข็งแรงปลอดภัยออกมานะลูกนะ คุณหมอบอกว่า เอ่อ น้องก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือทำถ้าผ่าตัดเสร็จแล้วแผลน้องอาจจะหายช้าค่ะ แม่อาจจะต้องเอาน้องไว้ที่โรงพยาบาล เจ็ดวัน เพื่อที่จะเพื่อที่จะว่าอยู่ได้ได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณหมอค่ะ เพราะว่าแผลน้องก็จะไม่เหมือนกับปกติของทั่วไป ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมลูก อืม ตื่นเต้นมอง เอามองมองมอง เก่งของแม่นะ ไป ไปไปเราลงไปหาหมอ พอดีตอนนี้แม่อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลแล้วค่ะ แม่อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลแล้ว ไปลูกไป ไปหาหมอนะลูกนะ มันเก่งนะ ไป